สวัสดีค่ะอีฟสี่จ้า
สวัสดีค่ะ มิลินค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Fast Auto Show ซึ่งงานนี้เนี่ยมิลินมีตั้งแต่วันที่
Fast Auto Show ค่ะ
ยี่สิบแปด แล้ว และวันที่ หนึ่ง ก็คือวันสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องรีบมาเจอกันนะคะในงานวันที่หนึ่งนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่วิสารออโต้คาร์นั่นเอง อยู่ตรงบริเวณฮอหนึ่งศูนย์หกนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามาจากทางด้านหน้าฮอสามารถเดินเลี้ยวขวามาได้เลยเนาะ หันหน้าเข้าฮออยู่ขวามือของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญมิลินเรามีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ใช่ อ่าสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะในงานนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าวิสารของเราจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ
ว้าว
ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังรับประกันนะคะ ในส่วนของอะไหล่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลอีกด้วยนะคะ
โอ้โห
และยังไม่พอ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่ ถ้าเกิดว่าออกรถภายในงานกับเราค่ะยังลุ้นรับทองมูลค่าถึง
เยอะมา ก ค่ะ
หนึ่ง บาทอีกด้วยค่ะ โอ้โห เลิศมากแม
ช่วยทำมาหากินด้วยค่ะ
่
ตบมือค่ะ
จัดหนักจัดเต็มด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษภายในงานอีกด้วย
นี่เลยขยับมาด้านนี้เลย นี่ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับในงานนะคะ ซื้อรถชิงบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ยังไม่หมดค่ะยังมีอีก
ใช่แล้วค่ะ อะไรคะ
นอกจากนั้นนะคะ จองรถนะคะลุ้นรับบัตรน้ำมันวันละอีก ห้า รางวัลอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะ ได้ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะในงานของวิสารนะคะ ของเราที่จัดหนักจัดเต็มให้ แล้วก็ยังมีโปรพิเศษนะคะ เฉพาะในงานอีกด้วยนะคะ จาก Fast Auto Show นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากได้รถสภาพดีคุณภาพดีที่คัดมาเรียกว่าหัวกะทิกันเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
กลับไปแล้วยังได้โอ้โหของรางวัลลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายอีกด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันที่งานนี้ Fast Auto Show นะคะ ฝากไว้ด้วยว่าวันที่หนึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะมิลิน
ค่ะ
ถ้าใครไม่มาเสียใจเนาะเสียดายด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคิดถึงรถคุณภาพนะคะ ต้องคิดถึงวิสารของเรานั่นเองค่ะแล้วมาเจอกับมิลินและ
วิสาร ใช่แล้วค่ะ อีฟสี่จ้า
ได้ภายในงานนะคะ